ต่อนะคะช่วงสนทนาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของ รากฟันเทียมโครงการฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นั่นเองนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางทันตแพทย์วุฒิชัยตั้งสิริสุธีกุลนะคะท่านเป็นทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษกลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีวันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะพูดถึงเรื่องของโครงการฟันเทียมรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องของฟันแล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็มีปัญหาเรื่องของช่องปากด้วยนะคะก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงรายละเอียดตัวโครงการจริงๆแล้วมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับ
คุณหมอคะ
ครับผมก็ขอภาพเลยนะครับจริงๆโครงการนี้เริ่มต้นจากการที่ในหลวงรัชกาลที่9นะครับท่านได้ ทรงมีพระราชดำรินะครับพูดถึงว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเราไม่มีฟันเคี้ยวอาหารก็ไม่ได้
ค่ะ
ก็ไม่มีความสุขแล้วก็สุขภาพก็ไม่แข็งแรงตามที่ท่านได้กล่าวไว้เวลาที่ไม่มีฟันกินอะไรก็ไม่อร่อยนะครับทำให้ไม่มีความสุขแล้วก็จิตใจก็ไม่สบายร่างกายก็ไม่แข็งแรงนี่ก็คือเป็นประเด็นที่ ท่านเริ่มประเด็นนี้ต้องบอกว่าเป็นประโยคเป็นวลีที่พลิกวงการทันตแพทย์ไทยไปเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ท่านกล่าวประโยคนี้ขึ้นมาปุ๊บอาจารย์ทันตแพทย์ทั้งหลายทั่วประเทศเลยต้องกลับมานั่งมองแล้วก็คิดกันว่าจะทำอย่างไรดีให้ชาวบ้านทุกคนเนี่ยมีฟันเคี้ยวอาหารได้กินอาหารได้อร่อยและทำให้มีความสุขจิตใจจะได้สบายร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับนั่นคือโจทย์ใหญ่ของวงการวิชาชีพทันตแพทย์เราทำให้เกิดการพัฒนาวิจัยแล้วก็สร้างรากฟันเทียมขึ้นมาซึ่งรากฟันเทียม ในช่วงแรกๆนี้เป็นรากฟันเทียมที่ทำขึ้นเพื่อรองรับฟันเทียมแบบถอดได้นะครับที่จะมีหัวค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับซึ่งในช่วงแรกๆที่ทำก็จะมีการพัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึง รัชกาลของ ในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยท่านก็ได้มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดพระราชทานโครงการฟันเทียมรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษานะครับซึ่งจะเป็นวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ ซึ่งในโครงการนี้นะครับก็จะได้มีการพัฒนาต่อยอดอย่างที่ท่านเคยบอกไว้ว่า ท่านเคยตรัสไว้ว่าท่านอยากจะสืบสานสืบทอดต่อยอดโครงการของในหลวงร.9 นะครับซึ่งท่านก็ทำจริงๆนะครับซึ่งโครงการนี้ถ้าพูดถึงในฐานะของคนที่ทำโครงการรากฟันเทียมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 9 ถึงรัชกาลที่ 10 เราจะเห็นว่าตัวรากเทียมเองก็มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างมากมายนะครับรวมถึงตัวต่อของรากฟันเทียมที่เคยใช้ยึดและมีขนาดใหญ่เกะกะขวางลิ้นบ้างเนี้ยมาถึงรัชกาลที่ 10 ปรับอีกครั้งหนึ่งครับทำให้มีหัว เขาเรียกว่าตัว attachment นะครับที่มันมีความที่เล็กลงแล้วมีความประสิทธิภาพในการยึดเกาะดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีกระดูกเล็กๆด้วยได้ด้วยนะครับผม
ค่ะคุณหมอคะคือฟังดูแล้วบางทีอาจจะมองภาพไม่ออกนะคะทีนี้คนที่จะมาทำเรื่องของรากฟันเทียมหรือว่าทำฟันเทียมนี่คือเขาจะต้องมีปัญหาด้านไหนมาก่อนคะ
ครับผม ครับเดี๋ยวขอภาพต่อไปเลยนะครับในโครงการนี้ระบุชัดเจนว่าจะมี2ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกคือส่วนของฟันเทียมนะครับเดี๋ยวขอภาพเลยนะครับฟันเทียมก็คือฟันเทียมทั้งปากเลยคือไม่มีฟันเลยทั้งปากแบบนี้คือคนที่ไม่มีฟันเลยทั้งปาก
ค่ะ ค่ะ
เคี้ยวอาหารอะไรก็ลำบากนะครับดังนั้นก็คือว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากเพราะว่าเราใช้เหงือกเคี้ยวอาหารกับเราใช้ฟันเทียมเคี้ยวอาหารประสิทธิภาพการเคี้ยวแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราใช้ฟันเทียมเคี้ยวอาหารแล้วก็ยังคงมีปัญหาอีกครับเช่นฟันล่างเนี่ยถ้าสมมติว่ามันไม่มีอะไรยึดเกาะนี่นะครับฟันปลอมมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาเวลาที่มันโดนฟันบนกระแทกอย่างเงี้ยนะครับโครงการที่2จึงเกิดขึ้นมาคือโครงการรากฟันเทียมพระราชทานเรียกว่าเป็นของขวัญที่ มีคุณค่าและมีประโยชน์มากสำหรับประชาชนชาวไทยซึ่งโครงการนี้มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่9แล้วนะครับพอมาถึงรัชกาลที่10อย่างที่บอกมีการพัฒนาให้ตัว attachment มีความเล็กลงอีกนะครับแล้วก็การยึดเกาะคุณประสิทธิภาพดีขึ้นด้วยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยใน2โครงการนี้จะเห็นว่าช่วยให้คนไข้ที่ ถ้าเราในฐานะ คุณหมอที่ทำฟันปลอมให้คนแก่นะครับเขาจะบ่นเสมอคุณหมอก่อนใส่ฟันรากฟันเทียมนี่นะเคี้ยวอะไรก็เม็ดถั่วเม็ดพริกเม็ดแก้วมังกรไปติดใต้ฐานฟันปลอมเคี้ยวแล้วเจ็บทุกทีทำยังไงแต่พอใส่ รากฟันเทียมของโครงการในหลวงนี่อู้สุดยอดเลยตอนนี้เม็ดถั่วเม็ดพริกเม็ดแก้วมังกรมันติดน้อยลงกินอาหารได้ดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะมองอย่างนี้ไหมคะคล้ายๆกับว่าคือการใส่รากฟันเทียมนี่คือถ้าเราจะมองแบบภาษาชาวบ้านกันมองไปก็คือการคล้ายๆกับการใส่
หาตัวยึด
ตัวยึดหรือว่าฝัง
ฟัง
เสาเข็มลงไปอย่างนี้ไหมคะอาจารย์ฐานยึดอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมให้ฟังหน่อยค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับเดี๋ยวขอภาพต่อไปเลยนะครับ ซึ่ง ในการทำรากฟันเทียมขั้นตอนแรกก็คือเราจะใส่รากเทียมเข้าไปก่อนนะครับอันนี้เราจะพูดถึงว่าเทคโนโลยีในการทำรากฟันเทียมปัจจุบันนี้มันมีการใช้เทคโนโลยีอยู่สองแบบแบบแรกคือแบบใช้เอ็กซเรย์2มิติแล้วก็แบบที่2ก็คือแบบเอ็กซเรย์3มิตินะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าโครงการของ ในหลวงร.9 นี้ท่านพัฒนามาจนถึงระยะที่สามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับมาช่วยเราในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเห็นว่าแต่ก่อนเราต้องพิมพ์ปากด้วยวัสดุพิมพ์ปากในบางทีก็อาจจะมีความลำบากบางส่วนนะครับปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวไปถึงจุดที่เราสามารถใช้ดิจิทัลในการพิมพ์ปากได้เราเรียก oral scanner นะครับซึ่งวัสดุตัวนี้เมื่อเราใช้ oral scanner สแกนช่องปากคนไข้ปุ๊บ ส่งไปพร้อมกับภาพเอ็กซเรย์3มิติที่เราส่งไปให้ทางแลบเขาจะเข้าโปรแกรม CAD-CAM และทำให้เกิดมาเป็นตัว Surgical Stent คืออุปกรณ์ในการวางตำแหน่งของรากฟันเทียมให้เกิดความแม่นยำมากยิ่งขึ้น และคนไข้ก็จะมีความเจ็บปวดจากการรักษาน้อยลงด้วยนะครับหลังจากที่เราได้ Surgical Stent เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอา Surgical Stent นี้นะครับภาพต่อไปเลยนะครับก็ไปใส่ในคนไข้นะครับไปทดลองก่อนว่าพอดีไหมหลังจากนั้นก็ใช้ตัวนี้ในการกำหนดตำแหน่งการวางตำแหน่งรากเทียมให้คนไข้ไปเลยนะครับภาพต่อไปได้เลยครับ ครับนั่นแหละครับเมื่อเราใส่รากเทียมเสร็จแล้วปุ๊บนี่คนไข้อ้าปากกว้างนิดนึงนะครับจะได้ใส่รากเทียมได้ง่ายจากนั้นเมื่อเราใส่ภาพต่อไปเลยนะครับเมื่อเราใส่รากเทียมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะทำไปเอ็กซเรย์ดูว่า เป็นยังไงบ้างด้วยเอ็กซเรย์3มิตินะครับนี่คือลักษณะการทำงานในปัจจุบันที่เราทำกันในปัจจุบันนี้ของรัชกาลที่ 10 นะครับที่บอกว่าเทคโนโลยีก้าวไปถึงการใช้เทคโนโลยี 3 มิติมาช่วยในการทำงานแล้วนะครับจากนั้นเมื่อทิ้งระยะเวลาประมาณ 4-6 เดือนนะครับเราก็จะใช้ Oral Scanner มาใช้ในการสแกนภาพในภายในช่องปากอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็จะใช้ไอ้สีขาวๆที่เห็นในภาพนี้ก็คือตัว Body Scan นะครับผมซึ่งก็จะใช้ Oral Scanner นี้ส่งภาพนี้ไปทางไลน์ทางอะไรนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่งไปที่ lab ก็จะทำการสร้างฟันปลอมมาให้กับเรานะครับภาพต่อไปได้เลยครับ เห็นว่าเมื่อ lab เขาทำเป็นฟันปลอมมาให้เราทำการตรวจเช็คทางไลน์เรียบร้อยแล้วว่างานเรียบร้อยการสบฟันโอเคทุกอย่าง perfect ตามที่เราต้องการความแนบของตัวครอบฟันต่อสันเหงือกทุกอย่างเรียบร้อยปกติดีเราก็จะสั่งให้แลบเขาส่งมาให้เราแล้วเราก็มาใส่ในคนไข้เมื่อใส่ในคนไข้คนไข้จะสามารถเอาไปใช้งานในการเคี้ยวอาหารได้ภาพต่อไปจะเห็นว่าเราจะสามารถเห็นไหมครับว่าเมื่อใส่เข้าไปแล้วจะเสมือนหนึ่งฟันแท้โผล่ขึ้นมาจากเหงือกเราเลยนะครับแล้วก็ช่วยให้คนไข้สามารถเคี้ยวอาหารได้นะครับผมซึ่งในการทำเอ็กซเรย์3มิตินี้นอกจากเราจะสามารถวางแผนได้แล้วเรายังบอกถึงคุณภาพของกระดูกบริเวณที่เราจะใส่ได้ด้วยว่ากระดูกเขา บางมากแน่นมากแข็งมากมากน้อยเพียงใดเพื่อที่เราจะได้ กะ ปริมาณความเร็วในการใส่รากเทียมได้เหมาะสมในแต่ละเคสครับ
ค่ะ
ครับนี่คือภาพของการเอ็กซเรย์2มิตินะครับซึ่งแต่ก่อนเราใช้เอ็กซเรย์2มิติในการทำงานแต่ปัจจุบันของรัชกาลที่ 10 นี้เราใช้เอ็กซเรย์3มิติมาช่วยในการวางแผนการรักษาและการทำงานด้วยนะครับซึ่งเป็นการตอบรับเทคโนโลยีดิจิทัล 4.0 ของประเทศไทยเราด้วยครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างการไปทำรากฟันเทียมแบบเนี้ยค่ะคือต้องใช้ระยะเวลานานไหมคะและที่สำคัญเจ็บไหมคะคุณหมอคะ
นี่เป็นคำถามดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าทุกคนถามกันหมดนะครับ
ค่ะ
จะเล่าให้ฟังว่าถ้าคนไข้ทั่วไปที่ถอนฟันได้ก็ทำรากเทียมได้เลยครับเพราะว่ามีคนไข้คนหนึ่งมาบอกผมเลยไม่คนเดียวหลายคนเหมือนกันเขามาบอกผมว่าคุณหมอไอ้ถอนฟันเจ็บกว่ารากเทียมอีก
อืมค่ะ
นะครับดังนั้นก็คือว่าเรื่องความเจ็บนี้จริงๆเราไม่ทำนายเพราะว่าแต่ละท่านมีความรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยทั่วๆไปเนี้ยจะบอกว่ากระทั่งเสียตังค์เขายังมาทำเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นของขวัญที่ท่านพระราชทานมาให้กับชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิบัตรทองเนี่ย
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างมาก ตอนแรกผมสงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไมท่านให้สิทธิ์บัตรทองอย่างเดียวใน2ปีนี้ เราในฐานะคนทำงานก็ได้มีการประชาสัมพันธ์โครงการออกไปนะครับ ผ่านทางไลน์ทาง Facebook ทางสื่อต่างๆนานา ปรากฏว่าทายดูสิครับอันดับหนึ่งที่โทรเข้ามาติดต่อโครงการคือสิทธิ์อะไรครับ มีจ่ายตรงประกันสังคมแล้วก็บัตรทอง
อืม
ปรากฏว่าสิทธิโทรมาอันดับหนึ่งนี้ก็คือบัตรจ่ายตรงเลยครับ
บัตรทอง
เพราะเป็นกลุ่มที่รู้ข่าวนี้ก่อนเพื่อนเลย
อืม
และชวนผองเพื่อนเข้ามาทางไลน์แล้วก็โทรมาจองคิวกันใหญ่บอกว่าต้องขอโทษจริงๆ ช่วงแรกของโครงการ 2 ปีนี้เนี่ยท่าน พระราชทานให้กับบัตรทองก่อน ผมมาเข้าใจความรู้สึกของความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการตอนนี้นี่เอง เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า บัตรทองนี้ท่านมัวแต่ไปตกปลาหากุ้งหาปูปลูกข้าวปลูกผักท่านไม่ได้สนใจตรงนี้ท่านยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามีโครงการแบบนี้ขึ้นมา
อืม ค่ะ
วันหนึ่งมีคุณตาท่านหนึ่งท่านก็มาติดต่อโครงการ ท่านก็มาปุ๊บท่านก็อ่านหนังสือก็ไม่ออกโดยตัวโครงการเราจะมีเอกสารแนะนำว่าเราจะทำยังไงกันบ้าง แล้วก็มีข้อปฏิบัติอย่างไรก่อนทำหลังทำอย่างไรบ้างพวกนี้นะครับ แล้วก็ให้ท่าน เข้ารับการรักษาอย่างเงี้ยบางท่าน มาทำการรักษาบัตรประชาชนก็ไม่ได้เอามา โทรศัพท์มือถือก็ไม่มีบางท่านมีมือถือแต่ใช้ไม่เป็น
ค่ะ อืม
Wi-Fi ก็ไม่มีอะไรคือกระบวนการที่เราได้สัมผัสกับชาวบ้านจริง ๆ เราถึงรู้ว่าอู้มันมีความเหลื่อมล้ำ
อืม
ของการเข้าถึงบริการจริง ๆ ใน 2 ปีนี้ในใจผมเองมองนะครับ ผมมองว่ามันเหมือนกับการที่เปิดช่องให้คนบัตรทองที่เขาไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงบริการนี้ให้เข้ามาถึงได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งจะทำให้เนี่ยอย่างทุกท่านที่เข้ามาที่พยายามที่จะพยายามกระจายข่าวตรงนี้เนี่ยทุกท่านก็ได้บุญไปด้วยกันเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ช่วยให้โครงการเหล่านี้เข้าไปถึงชาวบ้านที่เขามีโอกาสเข้าถึงบริการได้น้อยมากๆ กลุ่มนี้ด้วยนะครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วทีนี้สิทธิ์บัตรทองนะคะแล้วก็โครงการนี้นะคะสามารถที่จะเข้าร่วมยังไงบ้างระยะเวลาของโครงการถึงไหนแล้วจะติดต่อช่องทางไหนบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าสิทธิ์บัตรทองเนี่ยสามารถเข้าไปรับบริการที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลใกล้บ้านปุ๊บ ท่านจะประเมินว่าอย่างเช่นอุบลราชธานีของเราเนี่ยจะมีโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่ให้บริการแล้ว ยังมีโรงพยาบาลวารินชำราบ โรงพยาบาล 50 พรรษา โรงพยาบาล สำโรง โรงพยาบาลเขื่องในด้วยนะครับ 5 โรงพยาบาลที่ให้บริการอยู่ตอนนี้ครับก็แต่ท่านสามารถไปติดต่อที่โรงพยาบาลหรือรพสตของท่านได้เลยนะครับ PCU ของท่านได้เลย แล้วท่านประสงค์ที่จะเข้ารับบริการท่านก็จะสามารถที่จะ ทางคุณหมอเขาจะทำการตรวจ แล้วก็ประเมินว่าท่านเป็นคนไข้ที่เหมาะที่จะทำรากฟันเทียมหรือเปล่า ถ้าเหมาะท่านก็จะส่งมาที่หน่วยบริการที่กล่าวไปแล้วนะครับผม
นะคะก็สะดวกทางรพสตใกล้บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้ถาม
ครับ ใช่ครับผม
คุณหมอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะถ้าหากว่าใส่ฟันปลอมฟันเทียมเนี่ยเวลาที่เราเดินทางโดยเฉพาะการที่จะ เดินทางโดยเครื่องบิน
ครับผม
เครื่องตรวจโลหะหรือว่าเวลาที่ใครจะไปทำ MRI พวกเนี้ย
ครับผม
มันเกี่ยวข้องไหมคะมันจะสแกนตรวจจับได้ไหมคะคุณหมอคะ
ครับปกติแล้วเรื่อง วัสดุอุดฟันโลหะทุกอย่างจะสามารถตรวจเช็คได้จากภาพเอ็กซเรย์และอาจจะทำให้ภาพเอ็กซเรย์นั้นมีการเขาเรียกว่ามีการกระเจิงแสงมากกว่าบริเวณอื่นแต่ขณะเดียวกันกระบวนการรักษากระบวนการประเมินทางการแพทย์อาจจะมีกระบวนการอีกหลายวิธีการมากในการที่จะประเมินว่าคนไข้คนนั้นมีโรคอะไรยังไงบ้างนะครับดังนั้นการใส่รากฟันเทียมเป็นกระบวนการรักษาที่ถือว่าปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้กีดขวางการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับก็มีคนไข้หลายหลายท่านที่ใส่รากฟันเทียมก็ขึ้น อย่าว่าแต่
อืม
บินไปภายในประเทศไปต่างประเทศก็ไปกันมาแล้วใช่ครับ
ต่างประเทศ ก็ไปกันมาแล้ว
ดังนั้นก็คือว่ากลุ่มนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนการทำ MRI ที่ถามกันเข้ามามากเหมือนกันเป็นคำถามที่เรียกว่าสุดฮิตเลยก็ได้ว่าได้
ค่ะ
MRI เนี้ยถ้ามันเป็น โลหะที่มันเป็นหนีบที่หัวใจและเวลา MRI สนามแม่เหล็กไฟฟ้ามันดึงออกไปจากไอ้คลิปที่หนีบบริเวณหัวใจอันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าเมื่อมันมาอยู่ภายในกระดูกแล้วกระดูกมีความแน่นพอที่จะเก็บให้ไอ้ตัวรากเทียมนี้อยู่ในตำแหน่งที่มันถูกต้องเหมาะสมของมันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่มีความปลอดภัยในการที่จะให้บริการหรือการใช้บริการได้ครับผม
ค่ะนะคะก็มีความปลอดภัยนั่นเอง
ครับผม
ช่วงท้ายเดี๋ยวอยากให้คุณหมอได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลช่องปากให้ดี
ครับผม
นะคะ
ก็อย่างแรกที่สุดของขวัญนี้เป็นของขวัญที่ในหลวงร10ท่านพระราชทานให้เนี่ยอยากให้พวกเราทุกคนถ้าใครมีญาติพี่น้องที่เป็นบัตรทองทั้งหมดนะครับช่วยกันกระจายข่าวให้ท่านทราบกันนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยท่านให้มาแล้วนะท่านพระราชทานมาแล้วนะของขวัญแบบนี้เนี่ยมาใช้บริการเถอะครับเพราะว่าจะช่วยให้ฟันปลอมของท่านอยู่นิ่งขึ้นแล้วก็การขยับของฟันปลอมลดลงการละลายของกระดูกลดลงและท่านจะมีความสุขในการเคี้ยวอาหารมีความสุขในการใช้ชีวิตและสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นครับ
ค่ะนะคะได้ฟังข่าวนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมลูกหลานหรือว่าใครที่ได้ติดตามข่าววันนี้ก็อย่าลืมไปส่งต่อข้อมูลด้วยสำหรับสิทธิ์บัตรทองใครที่อยากจะทำฟันเทียมรากฟันเทียมนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมในโรงพยาบาลใกล้บ้านหรือว่าจะติดต่อผ่านทางนะคะโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
สิทธิประสงค์ ยินดีครับผม
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะทันตแพทย์วุฒิชัยตั้งสิริสุทธีกุลนะคะทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษกลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีที่ให้เกียรติมาร่วมรายการและก็มาร่วมพูดคุยโครงการดีๆแบบนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับผม